สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคย แล้วเราก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ว่าจะทำคลิปอื่นนะ แต่พอดีว่าพรุ่งนี้ก็อัพแพทใหม่แล้ว ก็เลยต้องเอาคลิปนี้ลงมาก่อนนะครับอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าแพทใหม่มีอะไรใหม่บ้างก็ จะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าเลยแหละ ทั้งการผ่านบอลจังหวะเกมที่เร็วขึ้นนะครับ ประเด็นสำคัญอีกอย่างก็คือการที่กองหลังและก็โกเนี่ย มันจะฉลาดน้อยลง หรือว่าโง่ขึ้นนั่นแหละ ก็จะทำให้การยิงประตูนั้นง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ เป็นปัญหาที่เราทนเล่นกันมานานกับ เกมที่ไม่สูสีเอาซะเลยนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบุกอยู่ฝ่ายเดียว แต่เกมก็ออกมา ศูนย์ศูนย์ หรือแบบ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งมัน มันขัดกับสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็แพทนี้แก้ออกมาก็ถือว่าทำได้ตรงประเด็นปัญหาเลยแหละ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มหัวข้อ ในชื่อตอนที่ว่า ห้า คำแนะนำ สำหรับการเล่นแพทใหม่ให้มีความสุขนะครับ ข้อหนึ่ง อย่าเพิ่งเห่อตามกระแส ก็ แน่นอนว่านักเตะที่เข้ามาใหม่มันช่างเย้ายวนใจเสียเหลือเกินนะ ด้วยเลือดรักชาติของใครบางคนนะอาจจะทำให้อยากได้นักเตะไทยมาไว้ในครอบครอง สักฟูลทีมอะไรแบบนั้น แต่ช้าก่อน มันอาจจะทำให้ เออ คุณต้องพลาด เพราะสมมุติว่าถ้าคุณทุ่มเงินซื้อทีมใหม่ทั้งหมด แล้วปรากฏว่าโปรโมชั่นแลกเชลมันออกมาทำให้นักเตะราคาตก ในขณะเดียวกันนั้น คุณก็ได้รู้สึกว่า ทีมที่เล่นนั้นมันช่างไม่เข้ามือเอาซะเหลือเกิน และแบบนี้จะเป็นยังไง ก็หมายความว่า <laughs> เราอาจจะต้องเลิกเล่นเกมไปเลยแหละ เพราะว่าเราก็อาจจะเล่นไปแบบหงุดหงิด เล่นไม่เข้ามือนะครับ แต่จะซื้อใหม่ก็ไม่ได้ เพราะว่านักเตะราคาตก แบบนี้ คงจะไม่ดีแน่ๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้น จนกว่าเราจะลองเล่นนักเตะเดิมให้ครบทุกตัว ก่อนที่เราจะซื้อมาใหม่ เพราะตัวที่ซื้อมาใหม่ มันอาจจะห่วยกว่าตัวเก่า ก็เป็นได้ ข้อสอง กำเงินสด เพราะเมื่อเราลองเล่นในแพทใหม่ด้วยนักเตะทีมเดิมครบทุกตัวแล้ว เราจะรู้ว่าตัวไหนควรอยู่ ตัวไหนควรขาย และตัวไหนควรซื้อเพิ่ม ดังนั้นเตรียมเงินสดไว้ให้ดีๆ ละกัน ข้อสาม รอดูสถานการณ์ตลาด ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าโปรโมชั่นแลกเชลเนี่ย ทุกครั้งที่มีนักเตะใหม่มีแพทใหม่อะไรเข้ามา โปรโมชั่นแลกเชลเนี่ยจะทำให้ราคานักเตะใหม่ ผันผวนและก็ปั่นป่วน ซึ่งถ้ามองอีกแง่หนึ่งแล้วก็ มันก็อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เราทำกำไรจากมันได้นั่นเอง ข้อ สี่ อย่าหัวร้อน ถ้าเล่นแพทใหม่ไม่ได้ดั่งใจ เพราะยิ่งร้อนก็ยิ่งพัง ถ้าใจเราไม่นิ่งก็ต้องดิ่งลงเหวไป ไม่มีใครอยู่ในจุดที่สูงสุดได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่หยุดพัฒนา เราก็สามารถค้นหาจุดที่สูงขึ้นไปกว่าเดิมได้เรื่อยๆ เช่นกัน และสุดท้ายเราจะได้อยู่ในจุดที่สมควรจะได้อยู่เสมอ ข้อ ห้า ทำใจให้เปิดกว้าง เกี่ยวกับทั้งแผน แท็กติก และจังหวะการเล่นที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหนึ่ง หรือ Manager ก็ตาม สำหรับ หนึ่งหนึ่ง นั้น มันก็คงจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเรามีใจที่นิ่งพอ แต่สำหรับสาย Manager แล้ว นี่อาจเป็นจุดที่ทำให้เราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละ ไม่ว่าผมจะตกลงไปอยู่ในแรงเท่าไหร่ แต่ผมก็จะพยายามตะเกียกตะกาย เพื่อนำแผนและแท็กติกมาฝากผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิม เพื่อให้ทุกคนได้ขึ้นดาวทองกัน แล้ววันนี้ผมคนป่าบ้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย สู้ๆ